สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ เข้าสู่รายการ Lady Ping ซึ่งเป็นรายการนะครับนำเอาเนื้อหาสาระนะครับ
Lady Ping
แล้วก็เกร็ดความรู้นะครับ เกี่ยวกับปัญหาสุขภาพต่างๆนะครับ มาให้คุณสุภาพสตรี คุณสุภาพบุรุษก็สามารถที่จะดูแลได้เช่นกันนะครับ ซึ่งเขาเรียกว่า ผู้หญิงดูได้ผู้ชายดูดีครับ
ใช่แล้วค่ะพี่ไทยแล้วก็นอกจากนี้นะคะ เชื่อเหลือเกินค่ะว่าผู้หญิงหลายคนเนี่ยนะคะมีปัญหาเยอะมาก108ปัญหาเลยทีเดียวค่ะ รวมไปถึงนะคะหลายคนก็พยายามสรรหาวิธีการต่างๆ มาดูแลสุขภาพมา108วิธีเช่นเดียวกันนะคะคุณผู้ชมค่ะแต่ปรากฏว่าวันนี้ค่ะเรามีเรียกได้ว่าสิ่งหนึ่งสิ่งมหัศจรรย์เลยก็ว่าได้นะคะ ซึ่งป้องเชื่อว่าหลายคนคงจะรู้จักเป็นอย่างดีค่ะเพราะว่าสำหรับผลิตภัณฑ์นี้นะคะได้รับการันตีด้วยจากรางวัลนะคะจากท่านนายกรัฐมนตรีนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรนะคะรวมไปถึงเขาบอกว่ายอดขายถล่มทลาย
อืม
โรงงานผลิตไม่ทัน
อืม
ของขาดตลาดและบุคคลท่านนี้เนี่ยนะคะก็อยู่เบื้องหลังความสำเร็จของหลายๆท่านเลยทีเดียวนะคะผลิตภัณฑ์ที่ว่านี้ก็คือซันคาร่าแต่วันนี้ค่ะเราจะมาตอกย้ำความแรงตอกย้ำความสำเร็จกันอีกครั้งหนึ่งนะคะและวันนี้นะคะขอต้อนรับค่ะประธานบริษัทสตาร์ซันชายนะคะคุณโกสิทธิ์พริวานค่ะสวัสดีค่
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดี
ะ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
นี่โฉมหน้าผู้ที่อยู่เบื้องหลังความสำเร็จ
โอ้โห ไม่น่ายิ้มแป้นเลยนะฮะ
<laughs>
ยิ้มไม่หุบเลย ได้ข่าวว่าอะไรนะ รายได้หรือว่าผลิตภัณฑ์นี่ดีมากเลย
ครับผม เนื่
ถล่มทลายเลยอะฮะ
องจากผู้หญิงทานแล้วประทับใจเขาก็
ประสบความสำเร็จ
มาสั่งซื้อซ้ำเยอะมาก
อืม
ปกติเราขายสินค้าหลายตัว
ครับ
แต่บางครั้งคือซื้อไปทานแล้วก็บางสินค้าบางตัวก็ไม่มาซื้อซ้ำแต่ตัวนี้ซื้อซ้ำ 90%
นี
คือสั่งแล้วสั่งอีกสั่งแล้วสั่งอีก
่
คือใครก็ได้ที่เป็นผู้หญิงขอให้ทดลองใช้1กล่อง
หนึ่งกล่อง
แล้วเดี๋ยวจะมา5กล่อง10กล่องตามมา
เพียงหนึ่งกล่องเท่านั้น
ให้ไปทดลอง
ถ้าไม่ดีก็ไม่ต้องสั่งต่อ
แต่ส่วนมากสั่งเพิ่ม
สั่งเพิ่มนะครับ ก็เห็นผลแล้วนะครับ
สั่งเพิ่มแล้วไม่หยุดด้วยนะและ
<laughs>
คือไ
สั่งต่ออีก
ไม่
ม่ต้องมีคำอธิบายใดๆทั้งสิ้น
ถูกต้องนะคะทีนี้พูดถึงเรื่องของประวัติความเป็นมากันสักนิดนึงดีกว่าค่ะกว่าที่จะมาเป็นที่รู้จักในหลายๆคนที่รู้จักซันคาร่า
ครับผม
เรื่องของประวัติความเป็นมาของบริษัทสตาร์ซันชายนี่เป็นยังไงบ้างคะ
ครับผม สตาร์ซันชายเนี่ยเปิดมาตั้งแต่ปี 48 นะครับ
<coughs> ครับ
แล้วก็ เมื่อก่อนเราขายสมุนไพรจีน หลังจากขายสมุนไพรจีนก็ ก็เปลี่ยนมาเริ่มมาคือเพิ่มลายสินค้า
ค่ะ
มาขายปุ๋ยบ้างมีสบู่บ้างมีตัวดีท็อกล้างลำไส้บ้าง
อืม
ค่ะ
และก็ล่าสุดก็มาในส่วนของซันคาร่า
ดูแลสุขภาพ
ซันคาร่าเป็นอาหารเสริมของผู้หญิง
อือหือ
พอผู้หญิงได้ทานแล้วก็ประทับใจเพราะว่าผู้หญิงจริงๆแล้วมีโรคจู้จี้จุกจิกเยอะมาก
ครับ
แต่บางครั้งไปปรึกษาใครก็ไม่ได้อาย
อ่า
แต่หลังจาก <coughs> มีโอกาสได้ทานซันคาร่า <coughs> คือตอบโจทย์ตรงนั้นไป ก็ปลดทุกข์ตัวเอง ก็ไปบอกเพื่อนต่อยอดถึงขายดี
บอกต่อไป ยอดที่ขายดี
ใช้ดีแล้วบอกต่อครับเป็นอย่างนั้น
ครับ
อืมค่ะทีนี้เนี่ยพูดถึงเรื่องของวิสัยทัศน์คือป้องชอบมากเลยนะเรื่องของปณิธานแล้วก็วิสัยทัศน์
อืมนั่นน่ะสิครับ
ของประธานกรรมการ
ครับผม
ค่ะ
คือวันนี้เราเหมือนกับเราทำธุรกิจขายตรงเนี่ยเราก็หนึ่งเราต้องการช่วยเหลือให้คนที่เขามีรายได้ไม่ค่อยดีเนี่ยให้เขามีโอกาสได้มีรายได้
ค่ะ
ไปเลี้ยงครอบครัวบางคนก็ส่งลูกเรียนบางคนก็ส่งเรียนถึงต่างประเทศบางคนก็ซื้อบ้านซื้อรถได้ ก็ฝากอนาคตไว้ที่นี่เราก็ดีใจแต่บริษัทจะ ไปได้ด้วยดีเนี่ยต้องมีสินค้าตัวเด่นก่อนตัวนำก่อนถ้าสินค้าไม่นำเนี่ยรายได้มันก็ไม่ตามมา
เรียกได้ว่าเป็นพระเอก
ใช่
ต้องมีตัวพระเอกก่อนเลย
แต่เนื่องจากในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยซันคาร่าตัวนี้นะครับดังมาก
ครับ
นี่ให้คุณผู้ชมดูออก
ครับผม
ที่คนรู้จักกันคือซันคาร่า
ใช่แต่ดังมากคุณไทยต้องคิดอย่างนี้นะครับอะไรที่ดังจะต้องมีของปลอมถูกต้อง
นะครับ ครับ ของปลอมออก
เอาถูกต้อง
ไหมครับ
มา
แล้วอะไรที่ดังเนี่ยของแท้มักจะขายได้น้อยกว่าของปลอม
นั่น
<laughs> คนซื้อของถูกมากกว่า
<laughs> นี่คือความเจ็บปวดของคนที่ทำนะครับ
ก็ให้เขาใช้ของปลอมไปสิมันไม่ได้ผลนะเดี๋ยวเขาต้องกลับมาซื้อของแท้อยู่แล้วใช่ไหมล่ะ
<laughs> ครับผม ทีนี้พอคนทานของปลอมแล้วไม่ดีเขาจะเข็ด แล้วก็จะเลิกมา
อ๋อมันก็เหมือนเดิมทุกผลิตภัณฑ์นะที่โฆษณาหลอกไปอย่างนั้นไม่เป็นความจริงเลยใช่ไหมฮะ
<laughs> ใช่ ใช่ใช่ ใช่เขาจะคิดอย่างนั้น
อืม
เราก็เลยหาวิธีเราก็ ทำซันคาร่านี้ก็ 2-3 ปีแล้ว
ครับ
ก็เลยคิดคุยกับทางทีมงานนะครับเขาก็คิดหาวิธีว่าทำอย่างไรเราจะ ปรับปรุงคุณภาพก็คือเขาเรียกว่าเพิ่มคุณภาพ
เพิ่มคุณภาพใส่ลงไปอีก
ก็เลยต้องออกมาเป็นในส่วนของตัวใหม่ล่าสุดเลยนะครับตอนนี้
ตัวใหม่ล่าสุดก็คือ
ก็คือในส่วนของคลาร่า
คลาร่าพลัส
คาราพลัส
พลัส
นี
ก็คือหมายค่วามว่าเราก็
อืม
พัฒนาสูตรขึ้นไปอีก
ครับ
เพิ่มในส่วนของโคเอนไซม์ Q10 ขึ้นไปเพราะมันจะ
ค่ะ
อืม
ไปซ่อมบำรุงในส่วนที่ร่างกายเราสึกหรอตรงนั้นซ่อมแซมเซลล์
ครับ ครับ
และก็ในส่วนของ วิตามินซีทำให้ผิวขาว อมชมพูเหมือนน้องแป้งอย่างเงี้ย
น้องป้องน้อง
น้องป้อง
น้องป้อง
ป้อง
<laughs> น้องป้อง
นี่
เออ
เคล็ดลับความขาว
เมื่อกี้ยังจะสงสัยจะถามอยู่ว่าทำไมผิวพรรณดีเหลือเกิน
อ้าวแน่นอนมีตัวช่วยดีพี่ไทยจริงๆตอนแรกไม่ใช่แบบนี้เดี๋ยวถ้าว่างๆเดี๋ยวเอาภาพ
เหรอ
before after ให้ดูจริงๆไม่ใช่ผิวแบบนี้
เหรอ
แต่ว่าตอนแรกป้องเปิดใจกับตัวนี้ก่อนซันคาร่าตัวเดิมแต่เนื่องจากว่าพอมันมีเรื่องของผู้ไม่ประสงค์ดีเนาะเพราะว่าผู้ไม่หวังดีเพราะว่าอะไรที่จะก็ตามที่มันดีเนี่ยโอ้โหมากันหมดเลย
เอาซันคาร่า มันจะมาก๊อปปี้เลย
ครับผม
ใช่ นะทีนี้เนี่ยถามนิดนึงค่ะอย่าง เห็นบอกว่าพอตัวใหม่เข้ามาเนี่ยนะคะมันเข้มกว่า มันเร็วกว่ามันถูกกว่าคือมันดีหมดเลยจุดเด่นนี่มันคือยังไงบ้างคะ
จุดเด่นของตัวนี้ก็คือในส่วนของคลาร่าพลัสนะครับ
ค่ะ
จะมีในส่วนของสารสมุนไพรที่เพิ่มขึ้นมา แล้วที่มันเร็วกว่าเพราะมันเป็นสารสกัดหมดเลย
ครับ
อ๋อ
สารสกัดจากสมุนไพรมันจะซึมเข้าร่างกายได้เร็วมาก
คือปกติเนี่ย มันจะมีแบบสองอย่างนะคือจะเป็นแบบบดนี่เอามาทั้งแท่งเลยมีกี่อันเอาบดสารอาหารกี่ร้อยกี่ตัวบดแต่อันนี้สกัดก็คือสกัดดึงมาแต่ประโยชน์ใช่ไหมคะ
อ่า อ่า ครับผม ได้ใช่ใช่
อ๋อ
และตัวใหม่ออกมาเราก็มีอย.เรียบร้อยนะครับอย.ก็ให้เห็นอย.
นะ
ให้สบายใจได้นะครับ
ได้นะครับ
ใช
แล้วก็มีฮาลาลนะครับอิสลาม
่
ฮาลาล
ก็ ทานได้
อืม
ค่ะ
ฮาลาลแล้วก็ในส่วนของสินค้า สังเกตว่าเราจะมีตัว number lot number ตรงนี้
อ่าค่ะ
คือเป็นรหัสของสมาชิกแต่ละคนเนี่
ค่ะ
ยเป็นรหัสเราจะยิงรหัสไว้ รหัสของใครก็แล้วแต่มีชื่อ
ถ้านอกเหนือจากนี่ล่ะครับ
ถือว่าเป็นของปลอม
เป็นของปลอมนะครับ
นี่
<laughs> แต่ทีนี้ตัวนี้สังเกตกล่องนะครับตัวนี้จะทำปลอมยากขึ้นมา
จะวิ้งวิ้งเลยนะฮะจะมีแสงแบบ
ครับผมเพราะว่า มันเป็นพวกนำเข้าเพราะว่าฟอยล์ต่างๆนำเข้าจากต่างประเทศและสังเกตมันจะมี
ค่ะ
เขาเรียกว่าตัวป้องกันปลอมเยอะมากหลายๆจุดนะครับ
อ่า
จะเห็นนะครับ เป็นโลโก้ของบริษัท
ค่ะ
นี่คือในส่วนของคลาร่าพลัสนะครับ
อ๋อจุดกำเนิดของคลาร่าพลัสก็คือ
ค่ะ พัฒนา
ตัวเดิมเนี่ยคือดีอยู่แล้ว
ต่อยอด
ใช่
ต่อยอดจากซันคลาร่าขึ้น
ซันคาร่า
ถูกต้อง
มาเป็นคลาร่าพลัส
ครับ
ใช่
นี่เอง
ผม
อยากจะบอกว่ากล่องเนี้ยตอนแรกเนี่ยก็คือว่าทำมาแล้วก็มีคนปลอมพอปลอมเสร็จปุ๊บ
เป็นธรรมดา <laughs> ดูกล่องเก่ากับกล่องใหม่คือมั่นแตกต่างกันเพราะมันธรรมดาปลอมง่าย
ถ้าประธาน ใช แตกต่างเลย ใช่
อ๋อ
แล้วคือพอตอนแรกเนี่ยใช้กล่องนี้เสร็จปั๊บก็เปลี่ยนกล่องใหม่เปลี่ยนรูปแบบกล่องใหม่แล้ว หัวใสคนไม่หวังดีหัวใสเปลี่ยนยังไงมาเอาก๊อปอีกนั่นคราวนี้เปลี่ยนเลยคลาร่าพลัสทีนี้วิธีการเนี่ยนะคะเขาก็บอกเลยบอกว่าอันนี้เนี่ยปลอมไม่ได้เด็ดขาด
อืม
ของแท้ของจริงนี่คลาร่าพลัสตัวใหม่แบบนี้ปลอมไม่ได้แล้วก็ต้องรูปร่างเป็นแบบนี้
อืม ครับผม
สังเกตยังไงบ้างคะก็จะมี เป็นผู้หญิงนี่เลยแล้วก็จะมีเป็นแบบดอกไม้แบบนี้กล่องแบบนี้เลยให้คุณผู้ชมเห็น
อ่า ใช่
มีเลื่อมๆหน่อยๆนี่
ใช่ให้กล้องซูมนิดนึงค่ะ
เลื่อมๆนิดนึง
<laughs>
นี่ให้ดูกันใกล้ๆเลยนะคะ
อ่า
แต่ถ้าไป่ซื้อผลิตภัณฑ์นี้แล้วถ้าเกิดไม่มีเลื่อมๆมีจุดเหมือนกันแต่ไม่มีเลื่อมๆออกใสๆอย่างนี้แสดงว่าของปลอม
นี ถูกต้อง
และไม่มีสมาชิกอะไรต่างๆนี้
โค้ดใช่
อย่างนี้ก็คือของปลอมแน่นอน
อ่า
ใช่แต่ว่าที่แน่ๆคลาร่าพลัสเนี่ยบอกเลยว่าไม่มีของปลอมเลยนะอ่ะทีนี้เรื่องของจุดเด่นก็คือเรื่องของส่วนผสมที่เขาบอกว่าเป็นสารสกัดจากธรรมชาติ 100%
ครับผม
100% เลยอันนี้คือจุดเด่นด้วยนะคะแล้วเห็นเขาบอกว่าปกติเนี่ยทานซันคาร่าบางคนเนี่ย4กล่องเห็นผล2กล่องเห็นผลอันนี้บอกคลาร่าพลัสตัวเดียวกล่องเดียวเห็นผลรู้เรื่อง
อ่า กล่องเดียวทดลองทดลอง
รู้เรื่องเลย
<laughs> คือถ้าเป็นสารสกัดทั้งหมดมันจะซึมเข้าร่างกายได้เร็วกล่องเดียวก็เห็นผลแล้ว
ค่ะ โอ้โห
อ๋อ
อืม
นี่ไง
แล้วที่สำคัญคือราคาก็จะถูกลงนะครับ
ถูกกว่าตัวเดิมซันคาร่า
ครับผมสังเกตตัวเดิมเนี่ยราคาข้างกล่องจะ
ข้างกล่อง
1,100 นะครับ
ครับ
แต่ตัวใหม่เนี่ยราคาเราเขียนอยู่ที่ 960 บาท
690
คุณภาพดีกว่าด้วย
690 บาท
ใช
คุณภาพดีกว่าไหม
่
ใช่
คุณภาพดีแล้วปริมาณในนี้นะฮะเนื้อ
ปริมาณก็คือเรามี 20 แคปซูล ตัวเก่ามันมี
ค่ะ
30 แคปซูล ที่ทำราคาลดลงมาเพื่อให้คนได้ทดลองใช้ได้ง่ายขึ้น
อ๋อ อืม
คือราคาไม่สูงมากก็ทดลองสักกล่องหนึ่งแต่พอเขาทดลอง1กล่องเดี๋ยวก็จะมาซื้อกล่อง2กล่อง3ตามมาเอง
ทานไปเรื่อย
ครับผม
นั่นเองนะคะคุณผู้ชมคะหลายคนเนี่ยนะคะก็โอ้โหติดตามแล้วโอ้คลาร่าพลัสเนี่ยมันดีขนาดนี้เหลือเกินนะคะก็หลายคนเนี่ยอยากจะทดลอง
ๆเดี๋ยวน้องป้อง
จ๋า
ผู้หญิงเนี่ยรับประทานได้อย่างเดียวหรือว่าผู้ชายเนี่ยสามารถที่จะทานได้หรือเปล่าอย่าง
ผู้ชายอ่ะ
ผู้ชายก็ทานได้ด้วยแต่ว่ามันจะดีเกี่ยวกับผิว
ผมเนี่ย
นั
นะครับ
อ๋อ่อย่างแค่ผิวอย่างเดียว
น
ใช่แต่ผู้หญิงเนี่ยมันเป็นอาหารเสริมของผู้หญิง
สตาฟอายุอ่ะ
ภายในอย่างเดียว
โดยตรงเขาเป็นภายใน
อ๋อผู้ชาย
ก็ตัวบางคนก็เอ๊ะซันคาร่ามันต่างกับคลาร่าพลัสอย่างไรซึ่ง
ค่ะ
หลายคนที่มีโอกาสได้ทานซันคาร่าบางคนก็ยังเป็นเกี่ยวกับภูมิแพ้
อืม
ทานอาหารทะเลไปอย่างทานก็จะเกี่ยวกับแพ้ก็จะมีตกขาวมีกลิ่น
มีผื่นอะไรขึ้นมาอ่า
แบบนี้ด้วยนะครับแต่หลังจากที่ทดลองคลาร่าพลัสเนี่ยให้เขาทานอยู่ประมาณสัก2สัปดาห์แล้วเราให้เขาไป
รับประทานดู
รับประทานปลาหมึกเป็นกิโลกิโลไม่มีตกขาวไม่มีกลิ่นคือตัวนี้มันจะดีอย่างนี้
โอ้โห นี่ไง
นี่คือผลหลังการใช้ ของสมาชิกที่นำไป
อย่างผู้ชายอย่างผมรับประทานไปแล้วเนี่ยมันมีเอฟเฟกต์อะไรเกิดขึ้นมาไหมมี
ไม่มีผลข้างเคียงเพราะว่ามันมีเป็นสารสมุนไพรล้วนๆไม่มีผลข้างเคียง
ผิวพรรณออกมาสวยเลย
แต่ผิวพรรณจะดีกับผิวพรรณ
อ๋อเหรอ
อันนี้แค่เคสแรกนะอันนี้แค่เคสแรกเดี๋ยวมีหนักกว่านี้อีกอยากจะรู้ว่าหนักกว่านี้เป็นแบบไหนนะคะเดี๋ยวต้องติดตามช่วงหน้าช่วงนี้พักกันสักครู่ค่ะ